สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Project Zomboid อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวละครที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือ นี่ครับ ตามคำเรียกร้องของคุณพีรพงษ์จันทรานะครับ ว่าอยากดูนักมวย แล้วผมก็ทำการโหลด mod ที่มีชื่อว่า อะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าสามารถใช้หมัดในการต่อสู้กับซอมบี้ได้นะครับ ว้าว พวกเรามาดูกันเลยว่าการใช้หมัดต่อยซอมบี้มันจะมันขนาดไหนงั้นเริ่มเล่นกันเลยครับผม แล้วเราก็มาเลือกเมืองที่เราจะเกิดนะครับ ก็คือเมืองมันดอบนั่นเอง เมืองที่เราคุ้นเคยที่สุดและก็ชำนาญที่สุดนะครับผม และอาชีพที่เหมาะกับนักสู้ผู้โชคร้ายนะครับ ก็คือนี่ครับ Fitness Tutor หรือเทรนเนอร์นะครับ หรือคนสอนออกกำลังกายนั่นเอง อาชีพนี้ต้องใช้แต้มเสีย 6 แต้มนะครับ เราก็ทำการเลือกนี่ครับ โชคร้ายแล้วก็เป็นคนไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้แต้มดีมา 2 แต้มนะครับ ก็ทำการเลือกอ่านหนังสือไวนะครับ เราจะได้เรียนรู้ทักษะอื่นได้เร็วขึ้นนะครับ และก็มาถึงตอนแต่งตัวละครนะครับ นักมวยของเราก็ต้องใส่กางเกงนักมวยเสื้อไม่ต้องใส่ แล้วก็ผมก็ทำการใส่รองเท้าบูทให้นะครับ แล้วก็เอาแว่นตาออก จากนั้นก็ใส่นวมดีไหม แต่ผมว่านักมวยของเราเนี่ยมันต้องเฟี้ยวขนาดไหน แล้วก็ทำการใส่นี่ครับ คาดเชือกให้เลย โอ้โห โคตรเฟี้ยว แล้วก็ทำการตั้งชื่อว่า คุณมวยหัวไข่นะครับ หรือเรียกเขาว่าพี่มวยนะครับ พี่มวย เล่นเลยนะครับ ค่า status เริ่มต้นก็ตามนี้เลยนะครับผม เริ่มต้นมาครับ พี่มวยของเราก็วิ่งในบ้านเลยครับแต่เช้า แล้วก็ทำการกินสับปะรดที่ตู้เย็นของเขานะครับ แล้วเขาก็เดินไปที่ห้องเก็บของนะครับ ก็พบกับเข็ม แล้วก็อุปกรณ์เย็บผ้านะครับ เขาเจอเสื้อของเขาที่ห้องเก็บของเขาหยิบมาใส่ก่อนเลย อากาศข้างนอกอาจจะหนาวนะครับผม แล้วเขาก็ทำการหยิบชุดอุปกรณ์เย็บผ้ามาทั้งหมดนะครับ จากนั้นเขาก็ลองมาชกดูนะครับ แต่เขายังกดชกไม่เป็นนะครับ ก็คือคนเล่นยังกดชกไม่เป็นนะครับ ตอนนี้พี่มวยผมก็เลยทำการฝึกก่อนนะครับ ว่าจะชกยังไง ชกยังไง ยังกดยังไงก็กดไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีชกนะครับ ทำพี่มวยของเราก็เลยขึ้นไปฟาร์มของข้างบนก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ โดยที่เจอยาสีฟัน เจอโอ้ผ้าพันแผลนะครับ ดีเลย แล้วก็ยาแก้ปวด แล้วก็ชุดปฐมพยาบาลนะครับ พี่มวยของเราก็หยิบมา หยิบแหนบมาด้วยเผื่อกระจกบาดมือนะครับผม จากนั้นก็เดินมาที่ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนของเราก็เจอกับกางเกงยีนที่มีค่า stat กันดีมากนะครับ ก็ใส่ก่อนเลยนะครับ ส่วนกางเกงมวยไม่ใส่แล้วครับตอนนี้ แล้วก็เดินมาดูห้องนอนเล็กนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นผมก็คิดว่า เอ๊ะ มอสมันเสียหรือเปล่านะ ผมก็เลยทำการลองชกดูอีกที ก็ยังชกไม่ได้นะครับ จากนั้นผมก็ลองหาทางแก้นะครับ เอาเข้าเอาออก เอาออกเอาเข้า ใส่นู่นใส่นี่นะครับ ลองดูก็ยังทำไม่ได้นะครับ ก็เลยคิดมาคิดไปหรือว่าไปที่ถุงมือ ผมก็เลยเปิดช่องสถานะคราฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูว่า โอ้ วิธีคราฟใช้ผ้าทั้งหมด 8 ผืนนะครับ ทำไม่ยากนะครับสำหรับมวยคาดเชือกของเรา แล้วผมก็ทำการ หรือว่ามันจะเป็นที่สถานการณ์นะครับ ก็เลยขอลองออกไปสู้กับผีด้วยมือเปล่าเองตามสถานการณ์เลยนะครับ วิ่งออกมาหลังบ้านนะครับ ก็ลองทำการชกลมดูครับ ก็ยังชกไม่ได้เจอแล้วครับเหยื่อตัวแรกของเรา มาน้องพี่ขอลองวิชาหน่อย เข้ามา แล้วก็สเต็ปเดิมครับผมรัวคีย์บอร์ดอย่างบ้าคลั่งครับว่าตัวไหนคือหมัดตัวปุ่มต่อยนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ แล้วก็กระทืบนี่โดนแล้วตัวเราแข็งแรงมากนะครับ ตอนแรกคิดว่า mod พังนะครับ แต่พอกดดูแล้วเอ๊ะมันก็ยังไม่พังนะ เพราะยังมีชื่อนะครับป้ายชื่อว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เสียเวลาการหาวิธีการต่อยผีนะครับ ตามนี้เลยครับดู ทั้งผลักลมทั้งกระทืบพื้นนะครับรัวๆเลยครับดูครับ แล้วก็เหยื่อมาให้ผมลองหลายตัวนะครับ แล้วผมก็ได้นำปากกาแดงขึ้นมาถือนะครับ เอ๊ะมันก็เหมือนต่อยนะครับเนี่ยดูดิครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่การต่อยอยู่ดีนะครับ เพราะมันเป็นปากกาแดง มันเอาปากกาแดงขึ้นมาแทงนะครับ ก็เลยนี่เอาลองใช้ดู มันก็ยังไม่แรงเท่าต่อยครับนะปากกาแดงก็พังละเฮ้ยต่อยยังไง ก็กระทืบกระทืบกระทืบไม่หยุดนี่แน่นี่แน่ หลังจากซ้อมมวยอยู่นานนะครับ พี่มวยของเราก็เริ่มหิวน้ำนะครับ ผมก็เลยกำลังจะทำการไปกินน้ำครับ แต่ผมก็คิดขึ้นได้ เอ้าเราก็ลองคราฟอันใหม่ดูสิ แล้วก็ทำการฉีกเสื้อผ้าของผีนะครับ ทั้งหมดนะครับ เอามาเป็นที่พันแขนนะครับ เผื่อมันเป็นอาวุธอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หยิบนาฬิกามาด้วยนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง10 นะครับ นี่ครับ ฉีกมาเยอะๆเลยครับ ทั้งหมดนะครับ ทุกศพทุกตัว พอได้ผ้าตามจำนวนแล้วครับ ก็กดทำการสร้างเลยครับ นี่ หลังจากนั้นผมก็ทำการลองใส่อันใหม่เลยนะครับ ว่าดูสิว่ามันจะชกได้ไหม แล้วก็ดูครับ มันสามารถไว้เข็มขัดซ้ายเข็มขัดขวาได้ แสดงว่าตอนนี้มันเป็นอาวุธแล้ว ผมก็ไว้ที่เข็มขัดซ้ายแล้วกด2เฮ้ย ว้าวสำเร็จแล้วนะครับ ผมในที่สุด อ๋อ มันเป็นบั๊กนะครับ ก็คืออันเก่าของเรามันกลายเป็นปลอกแขนไปแล้ว ส่วนอันนี้มันยังเป็นอาวุธอยู่นะครับ แล้วก็ค้นศพเจอกับแผนที่ที่มีบางอย่างเขียนไว้นะครับ ผมก็เลยทำการอ่านแผนที่แล้วก็เจอว่าไม่ให้มาตรงนี้แวะด้วยนะหลุมศพยายเคารพศพยายเพื่อเพื่อนด้วยนะอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นแผนที่นะครับ เราก็เลยทำการดูว่าแมปเปิดแล้วนะครับ โอ้โห แมปเปิดไกล แม่ผีตัวนี้นะครับ เดินทางมาไกลจริงๆนะครับ โอ้โห เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาแล้วครับ ผมก็จะได้เริ่มทำการ พี่มวยในโลกแห่งซอมบี้กันได้เลยนะครับ ตอนนี้เริ่มชกไปแล้วพี่มวยเรา และข้อควรระวังของมอดนี้ก็คือนะครับไอ้คาดเชือกที่เรามานะครับ ถ้าเกิดถอดแล้วมันจะกลายเป็นเครื่องป้องกันทันที เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติกับมันเหมือนเป็นอาวุธนะครับ อย่าถอดหรือว่า เอาออกจากเข็มขัดเด็ดขาดนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นเครื่องป้องกันกัน และผีตัวแรกที่จะชิมหมัดเราก็เข้ามาชกเข้าไปชกเข้าไปโอ้โห และนี่ครับข้อเสียของมอดนี้ก็คือมันต่อยได้แค่หมัดขวาหมัดเดียวนะครับหมัดซ้ายต่อยไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำมอดได้แบบนี้ก็ถือว่าสนุกแล้วครับผมโอเคมากนะครับโอเคเรามาดูหมัดต่อยทุยตุยทองโอ้โห หมัดขวา ทะลวงซ้ายโอ้โหหมัดเดียวร่วงครับเป็นไงครับ กระทืบซ้ำตอนนี้พี่มวยของเราเริ่มคึกแล้วครับผมเลยทำการถอดเสื้อเลยครับนักมวยเขาไม่ใส่เสื้อกันหรอกเน่เอาแล้ว เป็นนักมวยที่ใส่กางเกงยีนนะครับตอนนี้ทั้งหิวข้าวและหิวน้ำเอาละบุกเข้าบ้านหลังนี้เลยนะครับไม่เกรงกลัวแต่อันตรายทั้งสิ้นนะครับยิ่งกว่ามีอาวุธก็คือมีหมัดนี่แหละทุบหัว ก็คือผีตัวหนึ่งนะครับต่อย4หมัดนะครับไม่ธรรมดานะครับนักมวยของเรา โอเคอุ๊ยบ้านล็อกใช่ไหมกลัวที่ไหนแล้วก็ชกเลยกระจกเนี่ยแล้วก็เอาเศษกระจกออกนะครับจากนั้นก็เข้าไปหาอะไรกินข้างในกัน เข้ามาทางหน้าต่างห้องน้ำนะครับแล้วก็ทำการดื่มน้ำแล้วก็ล้างผ้าที่สกปรกนะครับที่เก็บได้จากซอมบี้นะครับ จากนั้นเราก็เช็คดูค่าสถานะของตัวละครนิดนึงนะครับโอ้โห ความแข็งแรงเวล8นะครับพละกำลังเวล5ไม่แข็งแรงได้ไงล่ะครับเราเป็นนักมวยนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆจากนั้นก็เดินมาที่ตู้เย็นเจอกับผักนะครับเพื่อสุขภาพกินก่อนเลย ตามด้วยไส้กรอกนะครับเพื่อโปรตีนงับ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 แม่ชิลจริงๆในโลกซอมบี้นี้ และพี่มวยของเราก็เดินมาที่โต๊ะกับข้าวนะครับแล้วก็เจอกับนี่ครับกรรไกร หยิบกรรไกรมาเลยครับ กรรไกรจะทำให้เราฉีกเสื้อผ้าแข็งๆได้นะครับอย่างเช่นหนังหรือว่าผ้ายีนนะครับแล้วก็ฉีกผ้าธรรมดาเนี่ยก็จะได้ผ้าเยอะขึ้นนะครับควรมีกรรไกรพกติดตัวไว้นะครับแล้วก็กางเกงนักมวยทิ้งไปนะครับ เราจะใส่กางเกงยีนแทนนะครับผม ต้องมีอะไรป้องกันไม่ให้ผีกัดบ้างนะครับตอนนี้เรามีรองเท้าหุ้มข้อนะครับแล้วก็กางเกงยีนคือช่วงล่างของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากช่วงบนเนี่ย โอ้ไม่มีพลังป้องกันเลยนะครับแล้วก็เจอไฟฉายในห้องเก็บของก็หยิบมา และพี่มวยก็ออกไปบ้านหลังอื่นต่อไปนะครับผม และพี่มวยก็วิ่งมาตรงข้ามกับบ้านของเพื่อนเรานะครับโดยการเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ ก็เจอกับคนที่จะลองโอ้โหหมัดเดียวร่วงครับหลังแหวนไปนะครับแล้วก็กระทืบ มาอุ้ยชกลงไปที่ผักโอ้โหแล้วก็ หมัดทะลวงหน้าโอ้โหอย่างแรงครับหมัดอย่างหนักนะครับหมัดขวาพี่มวยเราแข็งแรงมากนะครับวิ่งอย่างเดียวครับชายคนนี้ดูค่าสถานะตามนี้เลยครับพี่มวย โอ้โหสมกับเป็นเจ้าหน้าที่ฟิตเนสนะครับ แล้วก็เปิดประตูนะครับประตูไม่สามารถเปิดได้แล้วก็หุ้ยหน้าต่างบานนี้นะครับมีปืนนะครับ หมัดขวาทะลวงกระจกนี่แล้วก็เอาเศษกระจกออกนะครับจากนั้นพี่มวยเราก็เข้าไปฟาร์มเลยว้าว ผีตัวนี้จะลุกมาหรือไม่ เมื่อคุณลุงคนนี้ไม่ลุกมานะครับพี่มวยเราก็ได้ทำการฟาร์มศพคุณลุงนะครับพร้อมกับฟาร์มเสื้อฟาร์มอะไรออกมานะครับและสิ่งที่พี่มวยได้มาก็คือปืน MSR 788นะครับพร้อมกระสุน1กล่อง.308นะครับและหลังจากนั้นพี่มวยก็ทำการล้างหน้าล้างตาก่อนที่จะ ออกไปสำรวจห้องอื่นต่อไปในบ้านหลังนี้นะครับ และผู้มวยเราก็ขึ้นไปชั้น2นะครับ ก่อนที่เราจะใช้ปืนได้นะครับ เราต้องเก็บไอ้นี้ไว้ที่กับเข็มขัดด้านซ้ายนะครับ เพื่อให้มันเป็นอาวุธอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้มันบั๊กอยู่นะครับ มอดนี้ แล้วก็ทำการเอาปืนออกมาเช็คนะครับ นี่กลายเป็นนักมวยถือปืนยาว ใส่กางเกงยีน รองเท้าคอมแบทนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา แมกกาซีนของปืนไรเฟิลอันนี้นะครับ สามารถใส่ได้แค่3นัดนะครับ และอยู่ในรังเพลิงได้แค่นัดเดียวนะครับ เราก็เลยทำการนี่ครับ ชักกระสุนเข้าไปในรังเพลิง1นัดนะครับ ก่อนที่จะนำซองออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอีก1นัด จากนั้นก็ใส่ซองกลับเข้าไป นี่กลายเป็น4นัดแล้วครับ กระบอกนี้มี4นัด แล้วเราก็เข้ามาเจอในห้องน้ำนะครับ แล้วก็พบกับสบู่ ก็หยิบมาครับ ร่างกายเราต้องสะอาดไว้ก่อน แล้วเราก็ฟาร์มห้องน้ำอันนี้ได้สบู่มา2ก้อนและยาแก้ปวดอีกแผงหนึ่งนะครับผม ต่อไปก็เป็นห้องเก็บของไม่เจออะไรนะครับ ในห้องเก็บของนี้ แล้วก็สำรวจห้องนอนนี้ครับ ก็ไม่เจออะไรที่จำเป็น แล้วก็ไปห้องนอนต่อไปนะครับ แล้วก็เจอกับเสื้อยืดสะอาดนะครับ แม่นานๆเจอของดีนะครับ เสื้อผ้าที่จะสะอาดต้องเจอในตู้เสื้อผ้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเอาจากศพนี่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ โอ้ แล้วก็เจอเสื้อกางเกงอีกแล้ว แต่เราใส่ตัวเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวร่างกายร้อนเกินไป มั่นใจว่าต้องผิวไหวไว้ก่อนนะครับ ระดับเพราะเราเป็นนักมวยครับ นักสู้ในโลกซอมบี้ และพี่มวยของเราก็วิ่งไปที่ห้องครัวนะครับ แล้วก็ทำการฟาร์มหาของกินนะครับ โดยเก็บถั่วลันเตากระป๋องไว้ก่อน จากนั้นเราก็มาเจอไอศครีม แล้วก็กินหมดเลยนะครับ ไอศครีมมันทั้งเย็นแล้วก็หวานทำให้มีความสุขนะครับ นี่ แล้วก็ skip เวลาครับ นี่ปั๊บจนมานี่ครับ พี่มวยเราย่างไส้กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กินเลย และนี่คือความสามารถของพี่มวยนะครับ สามารถอ่านแคลอรี่ได้นะครับ เท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่ เป็นนักโภชนาการมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็เตรียมออกไปลุยในโลกซอมบี้นะครับ พี่มวยก็ทำการหยิบเสื้อยีนที่เก็บมาจากศพนะครับ ตอนนี้กลายเป็นนักมวยเสื้อยีนกางเกงยีนนะครับ ออกทางประตูไม่เท่ครับ นี่ออกทางหน้าต่างเท่กว่านะครับ <laughs> เป็นไงล่ะ แล้วก็ไปลุยในบ้านหลังต่อไปนะครับ ที่เราจะไปฟาร์ม ลุยเลย นักมวยของเราวิ่งมาได้สักพักหนึ่งครับ ก็เจอบ้านหลังหนึ่งที่มีรถนะครับ โอเค เราก็เลยเข้าไปสำรวจรถคันนี้หน่อยนะครับ รถสีน้ำตาลนะครับ รถโบราณนะครับ ประตูเปิดไม่ได้นะครับ กระโปรงท้ายเปิดไม่ได้นะครับ มาดูทางขวา เปิดไม่ได้นะครับผม พี่มวยของเราสังเกตว่ามีผีอยู่ในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นกุญแจรถน่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้น ตอนนี้เราเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับ เราก็เลยทำการเข้าไปทักทายเจ้าบ้านสักหน่อยนะครับ เราได้ยินเสียงวิทยุนะครับ แล้วก็ผีตัวนี้สังเกตเราจากทางหน้าต่างครับ เราก็เปิดหน้าต่าง เปิดได้นะครับ ให้มันคลานออกมานอกหน้าต่างนะครับ แล้วหมัดขวาของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟเข้าหน้ามัน นี่แน่ โอ้ย กระทืบผิดที่นะครับ ดีเหมือนกันครับ เอาหมัดขวาไปกิน พัก พัก โอ้แข็งแรงมากครับพี่มวย หมัดขวาไปกิน แล้วก็เจอที่เปิดกระป๋องนะครับสบายแล้วทีนี้เราก็ทำการปีนเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ เพื่อที่จะหากุญแจรถนะครับ เพราะว่ารถมันจอดอยู่บ้านหลังนี้กุญแจรถก็น่าจะอยู่บ้านหลังนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการปิดผ้าม่านแล้วก็ปิดหน้าต่างให้เรียบร้อย และผมก็สังเกตเห็นหม้อซุปนะครับผมว่าบ้านหลังนี้คนเขาก่อนจะกลายเป็นซอมบี้เขาก็น่าจะทำกับข้าวไว้นะครับ ผมก็เลยทำการหยิบหม้อซุปมานะครับ หม้อมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ต้มผ้าพันแผลจะกลายเป็นผ้าพันแผลฆ่าเชื้อนะครับ จากนั้นผมก็ทำการปิดวิทยุ แล้วออกไปสำรวจว่าบ้านหลังนี้ปลอดภัยไหมนะครับ แล้วก็เจอกับซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่ท่าทางจะหูไม่ดี ผมก็ย่องไปข้างหลังแล้วก็เล่นงานมัน หลังจากเคลียร์ชั้นล่างเสร็จนะครับ พี่มวยก็ค่อยๆย่องขึ้นไปชั้นบนนะครับ เพื่อสำรวจว่าข้างบนมีผีหรือไม่นะครับ เปิดไปห้องแรกเจอกับห้องของ น่าจะเป็นห้องของเด็กผู้ชายนะครับ เพราะว่ามีวิดีโอเกมแล้วก็ไขควง โอเคไขควงมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงแฮ่ๆนะครับเลยย่องไปแล้วก็ลองเรียกมันเบาๆดูนะครับ อยู่ห้องนี้เองนะครับ เจอแน่นอนนี่ไงผลักทีเดียวล้มครับ ต่อยกระทืบ พี่มวยเราแข็งแรงมากจริงๆนะครับ แล้วก็สำรวจห้องนะครับ ก็ไม่มีอะไรพอที่น่าสนใจนะครับ ห้องพี่มวยของเราก็ขึ้นมาฟาร์มห้องน้ำชั้น2นะครับ ก็เจอกับกล่องปฐมพยาบาล จากนั้นผมก็นำกล่องปฐมพยาบาลอันใหม่นะครับ แกะออกมาข้างใน แล้วก็มาใส่กับกล่องปฐมพยาบาลอันเก่านะครับ หลังจากนั้นตัวผมก็เริ่มหนักนะครับ จากนั้นพี่มวยเราก็ทำการอ่านนิตยสารที่ได้ฟาร์มมานะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้พี่มวยอ่านแล้วก็กดเร่งนะครับ คือเล่มนิตยสารเล่มหนึ่งประมาณ10นาทีนะครับ โอ้โห อ่านไวมากจริงๆ แล้วก็สคริปต์เวลานะครับ เป็นอ่านจบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งเสื้อขาวไปด้วย นิตยสารที่เราอ่านไปนะครับ นิตยสารไฟฟ้าเล่ม3เล่ม4 แล้วก็นิตยสารเชื่อมเหล็กเล่ม1นะครับ โอเค ไม่รู้ได้ทักษะอะไรมาครับ อ่านไว้ก่อน จากนั้นพี่มวยเราก็จะลงไปสำรวจด้านล่างต่อนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นนะครับ พี่มวยเราป่วยนะครับ หิวน้ำแล้วก็หนักมาก ตอนนี้ร่างกายร้อนนะครับ ในเมื่อร้อนอย่างนี้ก็ต้องถอดเสื้อยีนล่ะครับผม เราเป็นนักสู้นะครับ นี่ต้องพร้อมสู้ตลอดเวลานะครับผม แต่ก่อนที่จะไปลุยต่อนะครับ พี่มวยก็เลยลงมาทำกับข้าวนะครับ โดยการเอาหม้อสตูนะครับ ใส่ไปที่เตา จากนั้นก็เปิดเตาไปที่300องศานะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูโภชนาการครับ ต้องสุขภาพดีไว้ก่อนนะครับพี่มวย ระหว่างรอหม้อซุปสุกนะครับ เราก็เดินไปสำรวจที่ห้องนั่งเล่นนะครับ กุญแจรถ Dead Ranger ว้าว นี่กุญแจรถนี่ครับ โอ้โห โชคดีอีกแล้ว แล้วก็เจอคนเพื่อนบ้านมาทักทายนะครับ แล้วก็เปิดประตูต้อนรับเพื่อนบ้าน จากนั้นก็ทุบหัวเพื่อนบ้านแล้วครับผม โอเค เอ๊ะ จะปิดหน้าต่างนะครับ แต่ก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงกำลังเดินเข้ามา มวยเราก็ต่อยต่อยไม่โดนครับ หลังจากนั้นก็ทำการหมัดขวาหมัดเดียวครับ ต่อยตรงทุบ ฮุก ชก หมัดตรง แล้วก็เข้าไปใกล้ๆ หลังจากนั้นก็ฮุกเข้าให้ แล้วก็มีคนมาอีกแล้วครับโอ้โหมาไม่ขาดสายเลยครับ เฮ้ยมากินฉันสิพี่มวยเรียกนะครับ คานเข้ามาจากนั้นก็กระทืบไม่โดนครับทุบทีเดียวครับ หมัดเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ แสดงว่าหมัดพี่มวยนี่แรงจริงๆเลยครับ ได้ใจเลย หลังจากการจัดเสร็จแล้วก็มาดูซุปของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างสุกกำลังดีเลยครับ ในเมื่อมันสุกแล้วอาหารน่ากินขนาดนี้ประโยชน์ดีอย่างนี้ก็ทำการซดร้อนๆเลยครับ นี่ กินทั้งหม้อ พอหลังจากเราอิ่มนะครับเราก็เอาน้ำใส่ที่หม้อของเรานะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะทำการต้มผ้าพันเศษผ้านะครับ เพื่อเป็นเศษผ้าที่ฆ่าเชื้อแล้ว เวลาเรามีแผลเราจะได้เศษผ้าที่ฆ่าเชื้อนะครับ พันเอาไว้ มันดีตรงที่เศษผ้าที่ฆ่าเชื้อถ้าเอามาปิดแผลเนี่ย แผลเราจะไม่มีวันติดเชื้อแน่นอนครับ เพราะว่าเศษผ้านั้นสะอาดมากนะครับ ระหว่างที่เรารอให้น้ำเดือดนะครับ เราก็ไปดูดีว่ากุญแจนี้ใช่กุญแจรถคันนี้หรือเปล่านะครับ อุ๊ย ใช่ครับผม จากนั้นเราก็ลองสตาร์ทรถดู และแน่นอนครับความโชคร้ายของเรายังไม่หมดครับ น้ำมันไม่มีนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ลองสำรวจในรถดูว่า มีอะไรบ้างนะครับ เปิดท้ายกระบะมา ว้าว มีที่เติมลมกับขวดน้ำเปล่านะครับขวดพี่หมวยก็ได้หยิบขวดน้ำมานะครับ แล้วก็เอาของบางส่วนใส่ไว้ในรถนะครับ เพื่อไม่ให้เราตัวหนักเกินไปนะครับ จากนั้นก็มาเช็คสภาพรถนะครับ ว่าสมบูรณ์ขนาดไหน ก็ไปที่ฝากระโปรงรถนะครับ แล้วก็โอ้เขียวเกือบทั้งคันนะครับ ยกเว้นล้อหน้าด้านขวานะครับ ที่ใกล้พังแล้ว โอเค จากนั้นผมก็สังเกตเวลาครับ โอ้โห สี่ทุ่มสิบ แล้วนะครับ น่าจะใกล้ง่วงแล้วครับ ผมก็เลยทำการเข้าไปในบ้านที่ชั้น2นะครับ เพื่อหาที่หลับที่นอนก่อนนะครับ แล้วเราค่อยลุยในโลกซอมบี้ในตอนเช้านะครับ โอเค ที่นอนห้องนี้ผมว่ายังไม่โอเคนะครับ ปิดหน้าต่างให้ปิดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผีจะเห็นแสงไฟแล้วก็บุกเข้ามาบ้านเราได้ จากนั้นผมก็นำขวดน้ำเปล่านะครับ มาเติมใส่น้ำเอาไว้ดื่มในเวลาเดินทางนะครับ จากนั้นผมก็ดื่มน้ำดื่มท่าอาบน้ำอาบท่าก่อนที่จะไปหาที่หลับที่นอนนะครับ และพี่นักมวยของเรานะครับ ก็ขึ้นมาเจอห้องนี้เตียงใหญ่นะครับ ว้าว ห้องนี้น่าจะ นอนสบายนะครับ การนอนดีนะครับ แล้วก็ เช็คสักนิดนึงก็เจอกับกระเป๋าใบใหญ่นะครับ ว้าว เจอแล้วนะครับ ทีนี้ถึงเราจะไม่ใช่คนเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้ามีกระเป๋าเนี่ย การบรรทุกของก็จะเยอะขึ้นนะครับ นี่ลองสะพายหลัง อ้าว บัก มองไม่เห็นกระเป๋านะครับ ลองถือไว้ที่มือลองนะครับ อุ้ย กระเป๋าสวยนะครับ น่าจะบรรทุกของได้เยอะนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 4:50 แล้วนะครับ เราจะทำการนอนนะครับ โดยการปิดม่านแล้วก็ปิดไฟนะครับ โคมไฟก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการยกกระถางต้นไม้นะครับ มาวางไว้ขวางทางเดินไว้นะครับ นี่ เวลาผีบุกเข้ามานะครับ มันจะได้โดนต้นไม้ขวางเอาไว้ วางตรงนี้ไม่ได้นะครับ วางในห้องก็ได้ครับ นี่ ขวางทางมันเอาไว้ครับ แล้วก็ปิดประตูอีกชั้นหนึ่งครับ ปึ้ง โอเค ทีนี้เราก็นอนได้อย่างสบายใจแล้ว พี่มวยเราก็ทำการปิดโคมไฟ ปิดไฟห้องนอน จากนั้นก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ในวันพรุ่งนี้ นักมวยของเราจะมีชีวิตในโลกซอมบี้ที่โหดร้ายคนเดียวได้หรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่เอาใจช่วยด้วยนะครับ สคริปต์เวลาเลยปึ๊บ โอ้โห ตี 4 10 นาทีนะครับ พร้อมที่จะออกกำลังกายยามเช้าแล้วใช่ไหม
โอ้ย ง่วงจัง